อ่ะแล้วก็พูดถึงคุณเศรษฐาแสนสิริเพิ่มนิดหนึ่ง มีอดีตอัยการนะ ก็คือคุณถาวรเสนเนียม นะตอนนี้เป็นประธานพรรคไทยภักดี ให้ความเห็นฟันเปี้ยงเลย กรณีสะพานในโครงการของแสนสิริ
อืม
นะ ที่ คุณประพันธ์คูณมีเนี่ยเคยเขียนบทความ
ค่ะ
จำได้ไหมฮะ เคยเขียนบทความเรื่องสะพานเนี่ยนะทางออกเนี่ยมันต้องออกยังไงสะพาน
อืม
ข้ามคลองพระโขนงไปขออนุญาตกทมสร้าง ข้ามคลองสาธารณะ นะแต่หลังจากนั้น มีการเก็บค่าผ่านทาง นะ คนในโครงการก็โดนเก็บนะ
ค่ะ
คนนอกก็โดนเก็บถ้าจะใช้เนี่ยฮะ แล้วคุณประพันธ์คูณมีเขียนบทความมาหลายปีแล้ว นะ ว่าทำไมแสนสิริจึงไม่ยกสะพานและทางขึ้นลงให้สาธารณะกทมอย่าเอาสมบัติแผ่นดินเอื้อประโยชน์เอกชนนะ คุณถาวรเสนเนียมล่าสุดฮะประธานพรรคไทยภักดี อดีตอัยการนะให้ความเห็นชี้ชัดเลย การสร้างสะพานดังกล่าวนี้ ถ้าผู้ขออนุญาตไม่แสดงเจตนาว่ายกให้สาธารณะกทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเช่นกรมเจ้าท่ากระทรวงมหาดไทยเป็นต้น จะไม่อนุญาต และในการยกให้เป็นสาธารณะไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือ ดังคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะ ที่คุณถาวรได้โค้ดมาด้วยนี่
ค่ะ
นะฮะ คำพิพากษานี่คือการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณะเป็นการสละที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ ไม่จำต้องจดทะเบียนการให้ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา ห้าสองห้า ก็มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมาย
อา
คุณถาวรนี่บอกเลยว่า ถ้าผู้ไปขออนุญาตสร้างข้ามคลองสาธารณะคลองใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
คลองพระโขนงเนี่ย ไม่แสดงเจตนาว่าจะยกให้เป็นสาธารณะกทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะไม่อนุญาตอนุญาตไม่ได้
จะไม่อนุญาต ค่ะ
ถ้าอนุญาตไปเนี่ยซวยแน่
อืม
นะ แล้วในการยกให้เป็นสาธารณะไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือ ดังนั้นคุณถาวรเห็นว่า แสนสิริจะเก็บค่าผ่านทางค่าผ่านสะพานเนี่ย อันเป็นสาธารณะไม่ได้ฮะ เพราะนี่คือ เจตนาที่อุทิศเป็นสาธารณะแน่นอนตั้งแต่ตอนที่ไปขออนุญาต
อืม
แม้จะไม่ได้เซ็นเอกสารยกให้ก็ตามพูดง่ายๆที่ดินคอสะพานเชิงสะพาน ต้องแสดงเจตนาอุทิศให้เป็นสาธารณะแน่นอน
ค่ะ
นี่คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยให้มุมมองทางกฎหมาย
ตั้งแต่ก่อนจะสร้างเสียอีกต้องชัดเจนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
โดยไม่จำต้องไปเซ็นโอนไง
เออ
แต่ตอนไปขออนุญาตน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ถือได้ว่าเป็นการแสดงเจตนา ไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่ก
จะอนุญาตไม่ได้
ทมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย คุณอนุญาตได้ไง ลองวันพรุ่งนี้เราไปขออนุญาตอ้าวผมอยากจะสร้างสะพาน ข้ามคลอง แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ นะทำได้ป่ะ อ่าทำได้ป่ะแบบนี้ เอออันนี้น่าคิดนะ
ค่ะ
คือยังไม่มีข้อยุติทางกฎหมายนะเรื่องนี้นะ ยังไม่มีการไปฟ้องศาลไง คุณประพันธ์คูณมีเนี่ยบอกว่าควรจะฟ้องศาลปกครอง แล้วเรื่องนี้เกิดในยุคอดีตผู้ว่านะ นะนี่อีกปมหนึ่งนะรถมอเตอร์ไซค์เก็บสิบบาทรถยนต์เนี่ยเก็บ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเก็บมาต่อเนื่องทุกปีเนี่ยเป็นสิบปีแล้วอะ วันหนึ่งผ่านไม่รู้กี่หมื่นคัน นะ อันนี้ก็น่าคิดว่าเอ๊ะทำไมบริษัทที่ร่ำรวยอย่างแสนสิริกำไรเป็นประวัติการณ์นะล่าสุดเนี่ย ยังปล่อยให้มีการเก็บอย่างนี้อยู่เหรอ ทำไมไม่ยกให้เป็นสาธารณะเสีย ให้มันไม่ต้องไปมีข้อพิพาททางกฎหมายอะถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
เพราะว่าล่าสุดอย่างคุณแสนสิริเองเนี่ย
คุณเศรษฐาค่ะ
อย่างคุณเศรษฐาเองเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าอยากทำงานเพื่อประชาชนทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง นะทำงานช่วยเหลือคนยากจน
ลดความเหลื่อมล้ำ
เรื่องแบบนี้ ทำได้เลยไม่ต้องรอเป็นนายกเลยอะนะแล้วทำไมไม่ทำ นะเออคุมมุมมองคุณถาวรเนี่ยน่าคิด
ค่ะ